เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาตีบอสตัวสุดท้ายก่อนเข้าสู่ hard mode นะสำหรับกาชาปลาอันนี้จะได้มาจาก Party Girl นะ ให้ทุกคนมาซื้อ Party Center นะ พอซื้อเสร็จแล้วก็เปิด พอเปิดปุ๊บก็จะเป็นช่วงเวลาปาร์ตี้ Party Girl ก็จะขายกล่องกาชา แปดสิบเก้า เงินนะ แพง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  เรามาเปิดกาชากันดีกว่า กล่องที่หนึ่งปั๊บ อ้าว เปิดสองกล่องเฉยเลย จะได้ Party Bullet Flag of Party จะทำให้การโจมตีระยะใกล้ทำให้ศัตรูมีกระดาษออกมา เพื่ออะไร โอ้โห เปิดเพียบเลย ตวัดแส้แค่ครั้งเดียวมาหมดเลยเอาตบแม่งให้หมดเลย ส่วนใหญ่จะได้เงินนะ เออ คุ้มเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ผมจะมีรองเท้าสำหรับการที่ผมเนี่ยจะวิ่งไวเว้ย แล้วทุกคนดูอะไรนะแวดพอวิ่งเร็วแล้วปุ๊บปึ๊บ double jump แล้วก็อีกรอบหนึ่งว้าว แล้วก็ตอนนี้ผมมีขวานใหม่นะ ซึ่งขวานใหม่อันนี้ดีมากเลย เวลาที่ผมตัดต้นไม้แล้วเนี่ย มันก็จะแบบปลูกต้นไม้ให้ผมอัตโนมัติเลยเว้ย ต่อให้แบบไม่มีเมล็ดนะ แต่ว่าพอตัดมันก็จะปลูกให้อัตโนมัติ แล้วก็มันจะทำให้ดินที่ดำๆเนี่ย เขียว ปั๊บ มา โคตรดีอ่ะ ปั๊บ อือหือนั่นไง ตีบวกแล้วแย่ลง ตีแตกมาก อันนี้จะบวกพลังโจมตี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสคีแล้วก็แรงผลักก็โอเคถือว่าดีปะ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 เราไปลุยดินแดนนรกกันดีกว่า จะขุดจากตรงนี้ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยผมสำรวจไปแล้ว ถ้าเราเริ่มขุดจากตรงนี้อาจจะแบบได้ไอเทมใหม่เว้ย ไปจัดเลยระเบิดหนึ่งลูกปึ๊บ อ่า น้ำระบายแล้วเว้ย โอเค คือพื้นด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่าพื้นด้านหลังแบบเนี้ยมันปักอะไรไม่ได้เลย มันจะต่างกับไบโอมส่วนด้านบนเว้ย ไบโอมด้านบนเนี่ย คือปักแบบตามพื้นด้านหลังได้เลย แล้วก็ตอนนี้เริ่มเจอลาวาแล้ว ผมว่าอีกไม่นานก็คงจะเจอนรก งานปาร์ตี้จบแล้วจันทาสีเลือดกำลังตื่นขึ้น เออฮะ ไม่เคยจะกลัวจะเกรงโอ้โห เจอลาวาเลย เดี๋ยวนะ ช็อกไป ขอปล้นบ้านหน่อยนะครับ ของไม่ค่อยดีอะหยิบมาให้หมดไทยแน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็อีหยังวะ เดี๋ยวนะ แซบอะขอซูมแป๊บหนึ่งซูมออก ดินแดนใต้พิภพนี่สินะที่เขาเรียกกันว่านรก เราเจอดอกไม้ ตัวอะไรไม่รู้อะเอ้ามันตายไปแล้วอะโอ้โห ผมก็โดดมาได้แบบอย่างไกลอะทุกคน เจอสลามไฟด้วย ปักไฟก่อน ทุบแม่งเลย ลงมาเก้าอี้เหรอวะ ปักไฟอ่ะเฮือมานี่มาเจ้าสลาม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแร่หายาก ซึ่งขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ก็ใช้ระเบิดปะเฮ้ย มันจะล่วงลาวาหรือเปล่า โอ้โห แม้แต่ระเบิดก็เอาไม่ได้ นรกก็ไม่โหดเท่าไหร่นี่ ด้านล่างเป็นลาวา มองจากในแมปเอา โอเค ปึ๊บปึ๊บ สวยแล้วทุกคนเอ้ยอ้าวปึ๊บ ชึบอุ้ยเกือบละอะชึบโอเคซูมออกคือ biome นี้อันตรายเว้ยถ้าเล่นระยะใกล้อุ้ยตัวอะไรเนี่ยเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าผมอาจจะต้องแบบมาจัดการปีศาจแล้วมันจะให้ตุ๊กตาแล้วก็เอาตุ๊กตาไปสู้กับบอสอยากได้ Obsidian Rose เพราะว่ามันจะเอาไปทำรองเท้าได้ ชุบปะ ชุบปะ ไหนว่า Obsidian Rose หรือว่าต้องเปิดกล่องสมบัติก็ไม่รู้นะมันจะมีตัวที่ถือตุ๊กตาแล้วก็ตัวที่แบบไม่ถือตุ๊กตาซึ่งตัวที่มันจะให้ item ผมจะเป็นตัวถือตุ๊กตาเจอยากเหลือเกิน ซูมออกไปปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บมาเล่นอย่างโปกระโดดอย่างเซียนใช้แล้วมองเห็นในที่มืดยาต้าลาวาชึบมา เออมันต้องอย่างนี้สิวะไม่เห็นจะรู้สึกว่ามันจะแบบมองเห็นได้ดีขึ้นเลยลงมาลงมาลงมาตบบอสตบรัวๆวัด ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ เอาเรียบร้อยกระจอก <laughs> ไอเราก็อุตส่าห์ตกใจมันอารมณ์เหมือนกระหนอนเลยแต่ว่ามันเป็นกระดูกอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาตั้งจุด save กันตรงนี้เลยในการที่เราจะ save ที่เตียงได้ มันจะต้องมีผนัง save เรียบร้อยนะบันทึกจุดเกิดต่อให้ผมจะตายผมก็ไม่ต้องกังวลแล้ว ปึ๊บเออ ได้ของมาเพียบเลย มาเลยไอ้เจ้าปีศาจมาส่งตุ๊กตามา ไม่ได้สักทีเอ่อหยิบมาให้หมดเดี๋ยวนะทุบไปดิครับผมเออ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 ไม่ตายว่ะมาเลยไอ้เจ้าปีศาจ demon ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วก็ได้หอกความมืดเฮ้ยเท่อยู่นะ What มา โอ้โห หอกนี้แบบ damage จัดจ้านเหลือเกิน damage สามสี่แส้ผม damage ยี่สิบห้า ปืนผึ้ง damage เวทสิบตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่ใต้ biome jungle จะมีกุหลาบหรือเปล่านะ มาตามหากุหลาบ แม่เหล็กเพิ่มระยะการเก็บ item กูเจออะไรอีกโอ้ยไอ้เจ้าผึ้งทำไมแกไม่ไปฆ่ามันวะ เฮ้ยลงมาด้านล่างแล้วมึงเจอกู มึงมานี่เออ เออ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  เออ ด้านล่างดูแบบไม่ค่อยมีเลยอ่ะอุ้ยดาอาอาอา อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะเอาประแจสีแดงแล้วก็ที่ตัดสายไฟ แล้วก็สายไฟ อันหนึ่งนี่มันประมาณไหนวะเออผมไม่รู้ว่าระยะมันจะเยอะหรือเปล่าแล้วก็เลนทำให้มองเห็นสายไฟ สวมใส่ แล้วก็ teleporter สองอันมาลองดูกัน โอเคจะยัง teleport ไม่ได้นี่ผมจะต้องซื้อสายไฟเยอะขนาดไหนเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไม่ warp วะต้องการอะไรอีกไม่สวิตช์ก็คันโยกแล้วก็ ปึ๊บ <laughs> ทำไม่เป็นเว้ยกลับบ้านก่อนไปคุยกับไกด์ก่อนอืมมันเป็นเกี่ยวกับกล่องสมบัติอะ เอาจุด warp อะตามมีตามเกิดลองมั่วๆไปเดี๋ยวก็ถูกลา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 ก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ วางสวิตช์ โยกอ้า <laughs> โอเคเข้าใจแล้วก็คือลากให้มันเนี่ยมาชนสวิตช์ด้วยแล้วก็สายไฟนี่คือแบบต้องจัดเยอะๆเลยเฮ้ย ใช้กับกลไกประตูก็ได้ปะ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 ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยถ้าทะลุบล็อกได้ก็สบายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด control แป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ เออมันทะลุบล็อกได้ เฮ้ย เฮ้ยยิงตรงไปเลยก็ได้เนี่ยโอเคคือระยะการต่อสายเนี่ยไกลมากหวังว่าคงจะไม่มีสายไหนขาดนะ โอ้ยไอ้เจ้าพึ่งช่วยฉันหน่อยเด้เฮ้ย ปะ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 กองทัพกอบบินกำลังบุกมาจากทิศตะวันออกเออเอาเข้าไปกองทัพกอบบินมาถึงแล้วเออกูต้องสนใจไหมเนี่ย บ้านผมจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อผมจะทำให้ตรงนี้เป็นบ้านแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแบบขึ้นไปจัดการกองทัพกอบบินก่อนแล้วก็ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมมีกับดักลาวาเถอะเออความตั้งใจของผมนี่ไม่สูญเปล่าจริงๆเลยนี่ไงใช้ผึ้งในการบินเก็บของป้าทุกคน ว้า เออเดี๋ยวจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เลนเว้ยเนี่ยแค่ผมถือ item ผมก็จะสามารถมองเห็นสายไฟแล้วเออคือผมรำคาญแบบน้องกล่องสมบัติมากเลยคือน้องแบบอยู่ไม่นิ่งอ่ะเราเจอกระดูกด้วยมึงมานี่มามึงมาดิ หัวร้อนแล้วนะโอเคมาเก็บของอะไรไม่ได้ใช้ก็เก็บเอานะเดี๋ยวนะเออโคตรแรง งานนี้ เฮ้ยโผล่มาเฉยคือเมื่อกี้ ไอ้ผึ้งผมเนี่ย ไปฆ่าไอ้ตัวดีมอนที่มันถือตุ๊กตาคือผมไม่เห็นนะว่ามันถือ แล้วทีเนี้ยตุ๊กตาแม่งร่วงลาวาบอสกำแพงเลยโผล่มา <laughs> โอ้โห โคตรจะดวงซวยอ่ะจังหวะนี้ปล่อยปืนผึ้งเลย โอ้โห อย่างโกงแล้วบอสตัวนี้แม่งทะลุทุกสิ่งทุกอย่างผมจะทะลุมันได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ แย่แล้ว แย่จะจัด อ้าวโดนผลักเฉย ตายอือหือ ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยแล้วแบบมันมาไกลมากอ่ะไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่ถือตุ๊กตา ใช่ใช่ใช่เก็บก่อนล่วงลาวาเองใช่มันยากตรงที่แบบมาไล่ตามเท่านั้นแหละถ้าผมทำแบบแพลตฟอร์มได้ไกลๆอ่ะยังไงก็ชนะไม่น่าจะใช้พื้นที่ถึงขนาดเนี้ยไม่น่าถึงแล้วก็ตอนนี้ได้หนังสือปีศาจมาเว้ยเวลาที่ใช้แล้วมันจะเป็นวงเวทเว้ยโยนเลย มามึงมากูรออยู่ เอาล่วงเฉยเลยโอเคแล้วแม่งไอตัวกระดูกมาเฉยเลยปึ๊บปึ๊บโอ้ยผมลืมว่าผมมี buff อยู่ กด B น่าจะแบบแดก buff ทั้งหมดที่ผมมีไปไปตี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 ยิงไปยิงไปพยายามเดินหลบปึ๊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 บใช้ปืนผึ้งอยู่เว้ยสำหรับปืนผึ้งเนี่ยมันจะต้องใช้กระสุนธรรมดาเว้ยห้ามใช้กระสุนพิเศษแล้วลูกธนูเนี่ยมันจะได้แบบออกเป็นผึ้ง
แกจงตายและกลายเป็นปุ๋ยในนรกซะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะต้องกำจัดแกและเข้าสู่ hard mode ให้ได้เออเดี๋ยวนะใช้ทางไกลแล้วเรียบร้อยจะบอกว่าใช้ทางค่อนข้างไกลแล้ว โอเคตอนที่บอสตัวนี้ตายมันแบบทำบล็อกให้ด้วยดอกกุหลาบได้จากการฆ่าบอสระยะทางที่ผมใช้จากจุดนี้มาจนถึงจุดนี้ได้ดาบยักษ์มาแล้วก็ได้คทามาโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม